สวัสดีครับคุณแม่มัจฉาคร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชม ทุกทุกท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันของคุณแม่มัจฉาครับ ในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสิบเจ็ดครับท่านผู้ชม ในงวดนี้คุณแม่มัจฉาก็บอกว่าคุณแม่ฝันดีมากๆครับ อาจจะดียังไงเดี๋ยวเรามาฟังจากปากของคุณแม่ด้วยกันเนาะครับว่าคุณแม่มีเรื่องราวความฝันมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังอ่า ในความฝันเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับอ่าคุณแม่บอกว่าฝันดี
ค่ะฝันดี
ครับ โอเคครับเดี๋ยวให้แม่เล่าความฝันให้อ่า ท่านผู้ชมฟังเนาะแม่เนาะครับฝันว่าจังไดเนี่ยครับผม
ค่ะ เมื่อคืนนี่ฝันว่าคนสิแกล้งกันล่ะที่คนสิแกล้งเด้
ครับ
ฝันว่าไปไปวัดจะไปวัดตัวไหนบ่ฮู้วัดน่ะนะ วัดนี่ก็งามวัดนี่ก็ได้
ครับ
งามบัดนี้ก็ไปเห็นไอ้อัน รัชกาลที่เก้า อยู่ในวัด
ในหลวง
รัชกาลที่เก้านั่น
ครับ
อยู่ในวัดบัดเพิ่นก็เลยถามว่าอันคือจังเพิ่นบอกเป็นพระนี่ล่ะเพิ่นว่าอัน ไอ้สิไปไสเด้อโยมเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นถามยายนะยายก็เลยว่าเอ้า อันคือคือถามหนูจังซั่นว่าสิไปไสเด้อโยมเพิ่นก็เลยว่าโอ้เพิ่นว่าสิไปไสล่ะเพิ่นแล้วก็ถามจังซี่นะเพิ่นก็เปลี่ยนใหม่เพิ่นว่าสิไปไสล่ะเพิ่นว่าจังซี่ยายก็เลยว่าอันมากราบพระว่าจังซี่นะพอดีมาพอแล้วก็กราบเราคือกัน
ครับ
กราบเราพระรัชกาลที่เก้าเด้
ครับพ่อหลวง
จ้า
รัชกาลที่เก้า
จ้าสูงงามหล่อแห้ง
ครับ
ตอนนั้นเป็นบ่าวนี่ล่ะ อันใส่แว่นตาน่ะนะ
ครับ
งามหล่อก็กราบเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าอัน อันสิไปไสไปที่ล่ะสิไปนำกันเพิ่นว่าเพิ่นถามเพิ่นชวนยายเด้
ครับ
อันอุ้ยก็ดีเลยเนาะค่ะสิอันสิไปรถเพิ่นว่าเพิ่นว่ามีรถเพิ่นมีรถไอ้มอเตอร์ไซค์อันไทเกอร์ใหญ่ๆไทเกอร์ใหญ่ๆน่ะนะมอเตอร์ไซค์น่ะมอเตอร์ไซค์เพิ่นน่ะไทเกอร์ใหญ่ๆเพิ่นบอกว่าให้ขี่ไปนำเพิ่น
ครับ
บัดนี้ยายก็ ขึ้นขี่ไปนำเพิ่นบัดแนมเบิ่งสิขึ้นนั่นล่ะก็แนมเบิ่งอันเบิ่งท้ายรถเพิ่นน่ะนะท้ายรถเพิ่นนั่นมีเลขนะ ในท้ายรถเพิ่นน่ะนะในในท้ายรถเพิ่นบัดยายก็แนมเบิ่งบัดเพิ่นก็เลยว่าอันมามาขึ้นมาขึ้นมาแล้วว่าจังซี่ก็ขึ้นมาขึ้นไปนำเพิ่นขึ้นไปเพิ่นก็เพิ่นก็พาขี่ไป ขี่ไปไสบูขี่ไปอันรถคันบักใหญ่จังเด้ให้เกิดเพิ่นบักใหญ่นึง
ครับ
ขี่ไปแล้วก็ว่าอันเล่านั่นปวดท้องก็จอดรถไว้ ก็เลยว่าโอ้ยอันปวดท้องอันก็ไปที่ละค่ะอันยายเพิ่นว่านะไปไปเข้าห้องน้ำบอกเพิ่นแล้วนะบัดนี้เราก็เลยไปเข้าห้องน้ำมันก็คือจังเข้าห้องน้ำแล้วก็เป็นลาดสว่างนะ
ครับ
ยายก็นั่งถ่ายอยู่ข้างนอกเราก็เข้าไปทางในบัดนี้ก็จะแอบเบิ่งแอบเบิ่งอันอันเพิ่นเข้าไปอ่ะนะก็เป็นลาดสว่างงามขนาดเลยบัดนี้เราไปแล้วก็ไปไปเข้าห้องน้ำเขาบ่ทันแล้วอ่ะ แล้วขี่ได้ผ่า
ครับ
แล้วหลวงกาที่เก่าที่เก่าไปขี่ได้ผ่าการเพิ่นว่าเพิ่นย่างมาเพิ่นว่าอันอย่าฟ้าวเด้อเพิ่นว่าอย่าฟ้าวอันฟ้าวเมื่อเด้อเพิ่นว่าอัน
อืม
สีอันสีล่าง ล้างขี้เจ้าผ้าก็ระหว่างแล้วก็ล้างล้างแล้วว่าเออให้มันแห้งก่อนจังเมื่อเราว่าจังซี่
ครับ
อืมแล้วก็เลยยายก็เลยว่าอุ้ยแห้งก่อนจังเมื่อบัดนี้ยายบอกว่าอันอุ้ยย่านย่านแม่ใหญ่พระราชินีว่าเพราะว่ามากับยายนะเพิ่นก็เลยว่าบ่ว่าดอกระหว่างสิ
ครับ
เดี๋ยวให้มันผ่าแห้งก่อนจังเมื่อแล้วว่าจังซี่บัดนี้ แล้วก็พายายขึ้นรถอีกเรียกมาแนมเบิ่งเลขรถเพิ่นอีก
ครับ
เห็นเลขรถเพิ่นอีกแต่ค่ายยายขี่น้ำเพิ่นน่ะนะบัดนี้
อืม
ขี่ไปขี่ไป ยายก็หูเมื่อขึ้นมา
ครับ
หูเมื่อขึ้นมาคือหูเมื่อขึ้นมาตีหาแจ้งแล้วเด้นี่
แจ้งจางปาง
แจ้งจ้างปางเพราะว่าบัดนี้ลูกบ่ไปเฮ็ดงานเลยถามลูกมาแน่ต้องบ่ไปเฮ็ดงานมันแม่ตื่นสวยยานบ่ทันใส่บาตรเนาะ
ครับ
เออตื่นตีหายานบ่ทันใส่บาตรเลยว่าอุ้ย ตองก็เลยว่าบ่บ่ได้ไปเพิ่นว่าตองบ่ได้ไปเฮ็ดงานมื้อนี้
ครับ
อืม
แม่เล่าไอ้ทะเบียนรถเพิ่นทะเบียนอิหยังนะครับ
เลขรถอันเลขรถเพิ่นนั่นสองเจ็ด
สองเจ็ด
จ้าอันคันมันใหญ่เพิ่นให้เกิดมันใหญ่นั่นล่ะ
ครับ
ยายขี่น้ำเพิ่น บ่เคยฝันจังซี่จ้ะฝันดีแฮงเลย
แม่จำได้แม่นเลยแม่นบ่ครับ
จำได้แม่นเลยเพราะว่ามันขึ้นรถสองเทื่อขึ้นรถน้ำเพิ่นสองเทื่อ
ครับ
คือหนึ่งก็ขึ้นรถวัดวัดวันนั้นก็ว่าแล้วปวดท้อง
อ๋อ ครับ
ก็ว่าอันขึ้นเทื่อที่สอง
พระพระองค์ท่านก็ไปเข้าห้องน้ำที่ที่ราชวังครับ
แม่น
แต่ทีนี้เข้าบ่ทันก็เลยถ่ายใส่ผ้า
ใส่แต่ผ้าใส่กางเกงจ้ะ
อ๋อ
เพิ่นก็เลยล้างล้างออก
ครับ
ล้างกางเกงออกจนกางเกงแห้งไปแล้วจังได้เมื่อยายบ่ย่านยายยายเพิ่นนี่ว่า
ก็คือขี้นี่ติดผ้าเพิ่นเต็มเลยแม่นบ่ครับ
แม่น
ในความในความฝันที่แม่เห็น
ในความฝันแม่น
ครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นความฝันของแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ เพราะมันบ่แม่นเรื่องจริงคือความฝัน
จ้ะยายบ่เคยยายบ่เคยฝันจังซี่จักสิฝันจังซี่ฝันดีแฮงเลยนี่
ครับ
ฝันเห็นอันรัชกาลที่เก้า
ครับ อืม แปลว่า อ่า คุณแม่นี่ฝันค่อนข้างที่สิเป็นมงคลนำล่ะ
ค่ะ
ครับ ในรอบนี้เนาะ เพราะว่าในก็คือองค์พ่อหลวงมานิมิตให้เห็นในความฝัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ อ่า คุณแม่มัจฉาครับท่านผู้ชม ก็คือว่าฝันว่าตัวเองเนี่ยไปที่วัด แล้วก็ไปเจอ อ่า พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าครับ อ่า อยู่ตรงนั้น อ่า ในภาพที่คุณแม่เห็นก็คือ อ่า พ่อหลวงสมัยยังเป็นหนุ่ม ครับ ก็คือใส่แว่นตาแต่งตัวหล่อมากครับ แล้วก็ อ่า พ่อหลวงบอกว่าที่แรกพูดว่ามาทำอะไรโยม
อืม
อ่า คุณแม่ก็เลยงง เพราะว่าพ่อหลวงไม่ได้บวชเนาะในความฝัน
อืม
อ่า แล้วพระ อ่า พระองค์ท่านก็เลยพูดใหม่ครับ คุณแม่ก็เลยบอกว่ามาทำบุญครับ แล้วคราวนี้ พระองค์ท่านก็เลยชวนคุณแม่กลับด้วยครับ
ค่ะ
คุณแม่มัจฉาก็เลย ขึ้นรถไปกับพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ก่อนที่จะขึ้นคุณแม่เห็นทะเบียนรถก็คือเลขสองเจ็ด ครับ ที่รถของพระองค์ท่านเนาะ
ค่ะ
ครับ แล้วในระหว่างที่ขับรถไปก็พระองค์ท่านก็ปวด ปวดท้องเพื่อที่จะถ่ายอุจจาระเนาะครับ แม่มัจฉาก็เลย บอกให้พระองค์ท่านจอดรถแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำก่อน พระองค์ท่านก็จอดรถแล้วก็ แต่แปลกตรงที่ว่า พอพระองค์ท่านจอดรถเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำคุณแม่มัจฉาว่า คุณแม่ก็ไปโผล่ตรงที่ว่า พระราชวัง เป็นบ่ครับแม่
จ้าราชวัง
อย่างงามเลยบ่แม่
งามเลย
ครับแล้วพระองค์ท่านก็ไปไม่ถึงห้องน้ำก็คือถ่ายอุจจาระใส่ผ้าของตัวเองก่อนครับท่านผู้ชมครับ
ไป
อ่าหลังจากนั้นก็พระองค์ท่านก็พาคุณแม่ ขึ้นรถอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ขี่รถคันนั้นทะเบียนรถสองเจ็ดนะครับ จนคุณแม่ตื่นครับท่านผู้ชมครับความฝันก็มีแค่นี้เนาะแม่ครับ
ค่ะนั่น
อ่าแล้วคุณแม่บอกว่าจะตีตัวเลขเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งครับ
ค่ะ ยายจะซื้อเก้าศูนย์สอง
เก้าศูนย์สอง
จ้ะเพราะว่ารัชกาลที่เก้าเด้
อันนี้คือตี ตีเพิ่มเติม
ค่ะ
ครับ เลขศูนย์เนี่ยครับแม่
เลขศูนย์กับเก้าศูนย์สองกับศูนย์สองเด้
อ๋อสองคนแล้วก็ศูนย์ก็คือพระองค์ท่านอ่าสวรรคต
จ้ะ แมน
อ๋อก็เลยเอาเลขศูนย์มาใส่
จ้า
ครับอ่านี่เนาะตามนี้เลยเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้านั่นแหละค่ะตามนี้เลย
ครับ อันนี้ครับตัวเลขแนวทางความฝันของคุณแม่มัจฉาครับคุณแม่เห็นอ่าเลขทะเบียนรถของ พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าก็คือสองเจ็ดครับท่านผู้ชม
อืม
ครับอันนี้คือตีเพิ่มเติมก็คือเก้าศูนย์สองครับ
อืม
แต่อันนี้ก็คือเผื่อท่านผู้ชมถามมาเนาะก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าครับอ่าสวรรคตตอนอายุแปดสิบเก้าปีครับก็เอาเลขศูนย์มาใส่ด้วยเนาะครับแล้วก็อันนี้เก้าศูนย์หนึ่งก็คือรหัสประจำพระองค์ท่านครับ
จ้า อืม อืม
ก็แนวทางความฝันก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับหลักๆก็คือตัวนี้สองเจ็ดครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับความฝันก็เป็นเพียงแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ค่ะ
ผมเขยอีสานใต้นะครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนครับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับครับแล้วก็ขอขอบคุณแม่มัจฉาเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ ฝันดีแห้งเนาะแม่
<coughs> ค่ะฝันดีแห้ง
ครับขอให้เลขออก
ปังปังสามตัวเลยนะคะสาธ
สาธุครับแม่
ุ จ้า
ครับ ฝนก็ตกอยู่เนาะแม่เนาะ
อืมฝนก็ตก
ครับ